ไข่ตุ๋นที่ดีจะต้อง เนียนเป็นพุดดิ้งนะครับ อร่อยไม่เป็นไรนะครับ เนียนเป็นวุ้นนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะป้าไปทา
อันนี้ทาไข่เรียบร้อยทาน้ำมันเรียบร้อย
ได้อยู่มีมีเยอะอยู่นะผมได้มาหนึ่งครั้งชาวบ้านก็มีรายได้นะครับ
ไข่เป็ดตุ๋นครับวันนี้
สองใบนั่นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งดีนะครับ แดงดีแดงดี จากนั้น คือถ้าเราปรุงพวกใส่เกลือผงชูรสอะไรเข้าไปมันจะไปนอนเป็นก้อนแล้วมันจะเค็มแค่จุดเดียวใช่ไหมครับ
อืม
วิธีอ่าเราตีไข่ก่อนตีไข่ครับแล้วก็เทใส่แก้วครับ นะครับในอัตราส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในสี่นะครับ ก็ใส่ไข่ก็จะแบบฟูเกินไปนะครับไม่หนึบ
ไข่สด เอาพักออกหรือว่า
เอาออก
เวลานี้อะไรก็อร่อยอ่ะ อืม
มีแก้วก็ได้ครับ มันไม่ติดมันจะน้อยเกินไปนะครับเนี่ยดูดิชุบน้ำมันเห็นไหมครับ ติดช่วงเทศบาล เอาอีกไหมครับคุณเชษฐ์ ไข่สบายนะครับใส่ใน นั้นครับ
เรียบร้อยแล้วเทลงไปในแก้วแล้วโรยหน้าโดยผักชี
วิธีนะครับใช้วิธีใส่
ใส่พริกไทยนิดนึง
อ๋อผ่านผ่านผมขอโทษทีผม เลื่อนไปนิดนึงเออเดี๋ยวนะ
ปิดฝาเรียบร้อยรอครับทีนี้ เป็นหรือยังนะ
เอาแล้ว มีกินตั้งหลายวันก็บอกว่า อันนี้มันเป็นถาดเล็กที่ซื้อมา มันไม่เหมือนถาดที่ผมเอามาเออนี่อาจจะอะไรลงมา
นี่เรามาเช็คกันนะ ถ้าจิ้มลงไปแล้วไม่มี
น่าจะเก็บนานเลย
อะไรขาวๆติดขึ้นมาก็สุกแล้ว
แห้ง
ดู
มีไหม
ตอนเช้าตอนเช้าเราเคย
หม้อกัน
ไม่มี
ฝ้ายเดี๋ยวฝ้าย
มาไม่ทานต่อ
ทางนี้ครับ เย้
ติดแล้วก็ยังกินได้นะ
ถูกแล้วเย้
เหลือพันทานเนื้อใช่ไหมครับ ไม่เหลือ
ร้อน
เดี๋ยวแบ่งได้
แล้วสุกแล้ว
เอาออกแล้วครับ
สุกแล้ว
ใช้วิธีไหนเอาออกได้
มือบิดนะครับ
มือเทออกไหมครับ <laughs> เทไม่ออก
คว่ำครับต้องต้องคว่ำครับต้องคว่ำเทเลยครับคว่ำได้ไหม
อ๋อเหรอ
เคาะทีนึงปุ๊บ
โอ้มันร้อนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ ปึ๊บอย่างเงี้ยครับ เอาไม่ออกครับกินในถ้วยครับ ทาน้ำมันบางไปครับ
แสดงว่าน้ำมันไม่สุกเยอะ
หรือบางทีมันก็เรา
มันร้อน
เราใส่น้ำน้อยครับกินในถ้วยก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องเคาะครับไม่ต้องเคาะ กินในถ้วยก็ได้ครับ ไม่ออกแล้วครับมัน
จับ
มันร้อน
มันใส่น้ำน้อยเกินไป นะครับน้ำเปล่าใส่น้ำเกินไปแช่ในแก้วเลยก็ได้ครับ
นี่แหละ ลองนี้ดูไหม
ไหนใครจะเอาออกครับมีวิธีเอาออกครับใบไม้ครับ
อืม
มันน่าจะเดือดแล้วนะเนี่ย
ดูนี้นะ
เดือดแต่ว่าเมื่อกี้ใช้มีดจิ้มมันยังเป็นคราบไข่ขึ้น
โอ้โหร้อนร้อน
อ๋อมันมาช้ากว่าเพื่อนมาช้าแต่มาแน่นะครับ
มา อ่า
อืมอันนี้ก็กิน
อ่าใครไม่ทานเรามี ถ่ายรูปนะครับเป็นเกียรติแก่
กินกิน